สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปน้องคลิปนี้นะคะเราจะมาส่องชีวิต ของคนที่คิดกลั่นแกล้ง กดคุณให้ตกต่ำย่ำแย่ ชีวิตของเขาจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาอย่างไรบ้างนะคะเรามาดูผลวิบากกรรม ของคนที่ทำกับคุณ ส่งบานพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางนะคะ ก็จะตรวจสอบพลังงานของคนที่เคยทำไม่ดีกับคุณคิดไม่ดีกับคุณ นะคะแล้วก็กดดวงชะตาชีวิตของคุณให้ตกต่ำย่ำแย่ เขาทำสำเร็จไหมนะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่นเลโอราศีสิงห์ธาตุไฟมาราศีเมษราศีพิจิก อะคอเรียสราศีกุมธาตุลม เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุกุมแอร์ธาตุลมมิถุนตุกุมมูนราศีมีนราศีกรกฎจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ นะคะมี ห้า ยี่สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้า แล้วก็สิบแปด เรามาดูก่อนว่าพลังงานของ คนที่เขาคิดกลั่นแกล้งแล้วก็กดคุณให้ตกต่ำเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนแบบไหนลักษณะอย่างไรและนะคะ เหตุไฉนเขาถึง คิดอยากจะกดคุณให้ต่ำกว่าเขานะคะมาดูซิ พลังงานของเขา คนคนนี้นะคะ สาเหตุที่ทำให้เขาอยากจะกดคุณให้ต่ำกว่า เพราะอะไร Queen of Cups พลังงานของคนคนนี้นะคะเขามองว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีผู้คนห้อมล้อมคุณคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นะคะมี สังคมที่ดีความเป็นอยู่ที่ดีในขณะที่เขา น่าที่จะมีปัญหาความทุกข์อกทุกข์ใจวิตกกังวลใจนะคะ แม้เขาจะทำดีแค่ไหนก็ตาม เหมือนเขาน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่า อาจจะอยู่ในสภาวะ สิ่งแวดล้อม นะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างที่มา ด้วยความที่แข่งขันชิงดีชิงเด่นกัน แล้วนะคะชีวิตครอบครัวเขาก็ไม่มีความสุข นะเขาจะเป็นพลังงานของคนโสดก็ได้นะเป็นพลังงานของคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ แต่นะชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยลำบากมากๆนะคะเดือดร้อนเรื่องการเงิน มีภาระความรับผิดชอบ นะต่อครอบครัว นะคะมีความเครียดมีความวิตกกังวลใจกับปัญหาในเรื่องของความรัก นะแม้เขาจะมีคู่รักคนรักนะแต่รู้สึกว่า อาจจะด้วยความที่เขา กับคู่รักคนรัก นะคะ ไม่มีความสุขกัน หรือว่านะธุรกิจการงานการเงินมีปัญหารายได้ถดถอย นะคะแล้วก็เริ่มที่จะมีปัญหาในเรื่องของความรักเข้ามาจึงเป็นเหตุปัจจัยทำให้คนคนนี้ เหมือนมองคนอื่นเป็นศัตรูไปหมด เหมือนมองเห็นชีวิตของคนอื่นนะที่มีความสุขเนี่ยนะคะรู้สึกเหมือนกับเปรียบเทียบกับตัวเขาเอง นะคือเขาน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือ ไม่รู้จักปล่อยวาง ไม่รู้จักนะดิ้นรนไม่รู้จักนะคะเรียกได้ว่าเมินเฉยหรือว่าชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาทำให้ชีวิตจิตใจของเขาหม่นหมองและไม่มีความสุขไม่มีกำลังใจในการต่อสู้ในการดิ้นรน นะคะจึงเป็นเหตุปัจจัยให้คนคนนี้ คิดอยากเอาชนะคุณเมื่อเห็นคุณมีความสุขมีความสำเร็จในอาชีพการงานนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่คิดกลั่นแกล้งกดคุณให้ตกต่ำเนี่ยนะชีวิตของเขาย่ำแย่แค่ไหนเขาเจอกับปัญหาอะไร นะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ เรามาดูชีวิตของคนที่ตกต่ำนะคะแล้วก็คิดอยากจะเหยียบย่ำ หรือว่ากดให้คุณ ตกต่ำกว่าเขาเนี่ยนะคะ เขาเจอปัญหาอะไรเขาเจออุปสรรคอะไรเขา ชีวิตนะคะของเขาความเป็นอยู่มันเป็นแบบไหน มาดูชีวิตของเขากันดีกว่า The Hierophant เป็นพลังงานเหมือนคนที่เรียกว่าน่าที่จะมีความเชื่อ ในเรื่องของคุณงามความดีสิ่งดีงาม แต่ด้วยความที่นะคะ The Emperor ที่มีความดีงามอยู่ในตัวเนี่ยเมื่อเจอวิบากกรรมเข้ามาในชีวิตนะชีวิตของคนเราเนี่ยคือเจอทุกคนนั่นแหละในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมนะคะปัญหาชีวิตเข้ามา The Emperor นะคะ จึงมีความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจ นะคะ ยิ่งด้วยความที่แบบเขาเป็นผู้ชาย หรือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่จะต้องดูแลรับผิดชอบคนในครอบครัว เมื่อเขาเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เขาจะต้องเป็นคนที่แก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ หรือว่าช่วยเหลือคนในครอบครัวรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ความเครียดความกดดันนะคะ มันมาสุมอยู่ที่เขาเพียงคนเดียว และเขาจึงจะต้องเป็นคนที่จะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆนะที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ความเจ็บปวดนะคะ ความที่เขาต้องการที่จะดิ้นให้มันหลุดจากความทุกข์ความเจ็บปวดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงาน ปัญหาการเงิน ปัญหาบุคคลรอบข้าง นะ เขาอยากเป็นอิสระ นะ เขาอยากได้รับโอกาสดีๆ เขาอยากได้เจอสิ่งดีๆนะคะ มีความสำเร็จ แม้ตัวของเขานะจะพยายามที่จะอดทน หรือว่าทำจิตใจให้เข้มแข็งมากแค่ไหน หรือว่าพยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์ปัญหาเหล่านั้นได้มากแค่ไหนก็ตามนะคะ แต่นะมันก็เหมือนกับว่าคือปัญหามันรุมเร้ามากมายเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นอ่าการที่ตัวของเขาจะต้องเอาชนะอุปสรรคจะต้องนะไปให้ถึงเป้าหมาย แล้วเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยแล้ว นะคะ เขาเจอวิบากกรรมเหล่านี้นะคะ จึงทำให้ตัวของเขาคือทำทุกวิถีทางเลย ในการที่จะเอาตัวรอด นะ ให้ได้รับชัยชนะและความสำเร็จ และนะได้รับคำชื่นชมสรรเสริญยกย่องจากผู้คน หรือว่าธุรกิจการงานที่เขาเคยทำนะคะ เคยประสบความสำเร็จ เคยร่ำรวย เคยกินดีอยู่ดี มีความสุข แต่นะคะเมื่อเขาเจอชะตากรรมวิบากกรรมเนี่ยปัญหาเข้ามารุมเร้าในชีวิตของเขา เขาจึงคิดแผนการที่อยากจะทำให้ตัวของเขาเองได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล ไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้ มันคือกรรมเก่า มันคือชะตากรรมวิถีชีวิตที่มนุษย์ทุกคนจะต้องเจอวิบากกรรมนะที่เคยสร้างไว้เมื่อครั้งในอดีต นะแล้วเมื่อปัจจุบันคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีชีวิตที่ดีมีความสุข มีความสำเร็จนะจึงเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ เรียกว่า อ่า The Emperor คนเนี้ยคนที่คิดอยากจะประสบความสำเร็จมีความสุขเนี่ย คิดหาวิธีหรือว่าหาโอกาสให้ตัวเขาเองประสบความสำเร็จเหมือนกันกับคุณ สิ่งที่เขาทำได้นะคะ คือการเชื่อมั่นในตัวเอง การเชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ดี เป็นคนที่มีคุณธรรม เป็นคนที่มีในเรื่องของความรู้ความสามารถเก่งกว่าคนอื่น แล้วเมื่อผิดพลาดล้มเหลวผิดหวังนะคะ อยากจะได้รับโอกาสดีๆ หรือว่ามีความสำเร็จเหมือนกันกับคุณ จึงเป็นเหตุปัจจัยทำให้ The Emperor คนนี้คิดร้ายหรือว่าคิดไม่ดีกับคุณ ถ้าหากเขาไม่มีคู่แข่ง นะคะ หรือว่าไม่มีใครมาแข่งแย่งผลงานของเขาแล้ว นะ เขาจะได้โด่งดังประสบความสำเร็จ นี่คือพลังงานของคน คุณอาจจะไปเจอพลังงานของคนแบบนี้ลักษณะนิสัยแบบนี้นะคะ มาจากสายอาชีพการงานที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นนะคนที่นะทำงานสายอาชีพเดียวกันที่เขาเคยโด่งดังประสบความสำเร็จ อยู่ดีๆวันดีคืนดีเนี่ยนะคะ เขาก็นะมีชีวิตที่ตกต่ำ ล้มเหลว ผิดพลาด เจอวิบากกรรม เจอชะตาชีวิตเข้ามา เขามาเห็นชีวิตของคุณดีกว่าเขา จึงเป็นเหตุปัจจัยทำให้คนคนนี้คิดอยากจะกลั่นแกล้งคุณ และก็กดคุณให้ต่ำลง ให้ย่ำแย่ลงนะคะ ให้เหมือนกับ ชีวิตของเขาที่เจออยู่นะคะ มันก็เกิดมาจากความรู้สึกอิจฉา หรือว่าความรู้สึกไม่ชอบ หรือว่าความรู้สึกของคนที่ต้องการเอาชนะผู้อื่น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อคนคนนี้ คิดนะกดคุณให้ตกต่ำลงเนี่ย เขาจะทำได้ไหม จะทำสำเร็จไหม เขาเครียดมากนะคะ กับชีวิตของเขาที่เคยมีความสุขกินดีอยู่ดีนะ เคยมีครอบครัวที่นะคะ สมบูรณ์แบบเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เมื่อเขาเจออุปสรรคนะ ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปเห็นไหม ความคิดลบๆนะ ความคิดที่เป็นอคติลบๆ ปัญหามันรุมเร้าเขา ก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยมีจิตใจที่หม่นหมอง นะคะ เกิดความริษยา เกิดความเกลียดนะ ชิงชังคนอื่นที่เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จกว่าตัวเอง นะคะ คิดหาวิธีหาหนทางทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะกลั่นแกล้ง กดตัวของคุณให้ตกต่ำลงนะคะ คือมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำได้มีสิ่งเดียวเท่านั้น ถ้าเขาไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าเขาไม่ร่ำรวย ถ้าเขาไม่มีความสุขนะคะ คนอื่นอย่าหวังเลยว่าจะมีชีวิตที่ดีและมีความสุข เป็นการที่คิดอยากเอาชนะ คิดอยากจะครอบครอง หรือว่าคิดอยากจะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยนะ ร่ำรวยประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยทุกวิถีทาง นะคะ ไม่ด้วย ไม่เอาด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล นะ ใช้เวทมนต์ ใช้พฤติกรรมคำพูดต่างๆมากมาย เพื่อที่จะทำให้ คนที่โด่งดัง คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่มีชื่อเสียง ตกต่ำย่ำแย่เหมือนกันกับเขา มันเป็นการที่ตัวของเขาต้องการที่ทำให้ตัวของเขาหลุดพ้นออกจากความทุกข์ นะคะ แล้วมันทำให้ตัวของเขาเนี่ยนะ มีความสุขมากขึ้นด้วยการที่ ทำให้คนอื่นต่ำกว่าตัวเองนะคะ เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าทำได้สิ่งเดียวเท่านั้น คือการเอาชนะคนอื่นนะ การมีชื่อเสียง การได้เป็นที่ยอมรับ การได้เป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่ามีในเรื่องของการความรู้สึกนะคะ ปรับเปลี่ยนความรู้สึก ปรับเปลี่ยนทัศนคตินะคะ ไปกดดันคนอื่นแล้วนะคะ เหมือนการเป็นเป็นการหลอกตัวเองอะหลอกว่าตัวเองมีความสุขแล้ว หลอกว่าตัวเองมีความสำเร็จแล้ว เพราะว่านะ ไปกลั่นแกล้งคนอื่นนะคะ ไปทำร้ายทำลายจิตใจของคนอื่นนะคะ ไปกดคนอื่นให้ต่ำกว่าตัวเอง นี่คือความรู้สึกของคนที่นะคะ อยากจะกดให้คุณต่ำกว่าเขานะคะ มันเป็นการหลอกความรู้สึกของตัวเองนั่นเอง และผลกรรมของคนคนนี้ที่คิดกลั่นแกล้งนะคะ ให้คุณตกต่ำย่ำแย่เนี่ย ชีวิตเขาจะเป็นยังไง The Lover นะคะ แม้เขาจะได้รับความสุขนะ อิ่มเอมเกษมสำราญ หรือว่าการกลับมาได้รับเป็นที่ยอมรับของผู้คน แต่มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงนะคะ มันจะกลายเป็นพฤติกรรมนะคะ เรียกว่าเจ็ดดาบตรงเนี้ย นิสัยแย่ๆของตัวของเขาที่เหมือนกับว่าทำพฤติกรรมไม่ดีกับคนอื่นนะคะ ในเมื่อทำไม่ดีกับคนอื่น คิดไม่ดีพูดไม่ดีกับคนอื่นแล้วท้ายที่สุดนะคะ มันเหมือนกับว่าเขาจะได้รับผลกรรมบางสิ่งบางอย่างนะ ที่มันติดตัวตามเขาไปนะคะ ในเรื่องของการที่ คือการที่เขาไปกลั่นแกล้งคุณเนี่ย แม้จะทำให้คุณตกต่ำย่ำแย่ แม้จะทำให้คุณรู้สึกเสียอกเสียใจ แต่ถ้าตัวของคุณมีความคิดที่เหมือนกับว่าเมินเฉยนะ ไม่ได้สนใจเขา แล้วก็นะ เรียกว่าบล็อกเขานะ ออกจากชีวิต หรือว่านะ มันเหมือนกับปล่อยให้วิบากกรรมชะตากรรมเนี่ยนะคะ มันสะท้อนย้อนกลับไปหาตัวเขาเองเนี่ย คุณเข้าใจว่าพฤติกรรมของคนแบบนี้นะคะ เกิดมาจากพฤติกรรมของคนที่เรียกว่าขาดแคลน คนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะ เมื่อคุณให้อภัยเขาได้ เมื่อคุณปล่อยวางได้ สิ่งเหล่านี้มันจะสะท้อนย้อนกลับไปหาคนเหล่านั้นเองนะคะ คนที่กลั่นแกล้งคุณ คนที่คิดอยากจะทำร้ายทำลายชื่อเสียงความสำเร็จของคุณ คุณต้องมีความรักความเมตตาหรือว่าเมินเฉยกับพฤติกรรมของคนเหล่านั้นท้ายที่สุดแล้วนะ มันเป็นความสุขชั่ววูบของเขาอะที่เขาหลอกตัวเขาเอง ท้ายที่สุดแล้วเมื่อเขานะคะ มากดให้ชีวิตของคุณต่ำลง ชีวิตของเขายิ่งตกต่ำย่ำแย่กว่าเดิมอีกนะ แทนที่เขาจะไปปรับเปลี่ยน ไปพัฒนานะ ความรู้ความสามารถของเขา ความเก่งความฉลาดของเขาให้นะคะ มีชื่อเสียงหรือว่าโดดเด่นขึ้นมาแต่นะคะ เป็นการมาเสียเวลานะคะ เล่นงานคุณแบบเนี้ยก็นะมันเหมือนกับว่าชีวิตของเขานะคะน่าที่จะจมอยู่กับความทุกข์นะเหล่านั้นหรือว่าผลกรรมเหล่านั้นมันจะสะท้อนย้อนกลับในรูปแบบของการที่ชีวิตเขาจริงๆแล้วแม้เขาจะเอาชนะคุณ หรือว่ากดคุณให้ต่ำลงได้เนี่ยแต่ก็ไม่ใช่เป็นทางออกที่ดีของชีวิตนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเนรมิตอะไรให้กับคุณแม้คุณจะถูกนะคนที่กลั่นแกล้งคุณกดให้คุณต่ำลงนะคะด้วยคำพูดด้วยการกระทำของเขาแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ The Sun ใบแรกเลยนะคะชีวิตของคุณจะยิ่งประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง นะคะคนที่กดให้คุณต่ำลงเนี่ยนะคะ เขาจะทำให้คุณนะคะเกิดความรักเกิดความเมตตา เกิดพลังงานของการที่แยกแยะออกว่านะสิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนควรที่จะโฟกัสสิ่งไหนควรที่จะให้ความสำคัญเขาจะทำให้คุณรู้จักวางแผนการรับมือ นะรู้จักเอาตัวรอดจากพลังงานของคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณได้ และนะจิตใต้สำนึกของคุณว่าพลังงานของคุณจะเป็นคนที่เหมือนสามารถที่จะ มีความรักมีความเมตตา นะคะแล้วก็บุญกุศล นะที่คุณเมตตาต่อคนที่กลั่นแกล้งคุณน่ะมันจะเปลี่ยนเป็นพลังงานบวกนะสรรสร้างให้ตัวของคุณเนี่ยได้รับแต่สิ่งดีๆมีแต่คนรักนะมีแต่คนชื่นชมสรรเสริญยกย่องและคุณจะไปถึงเป้าหมายของคุณความสำเร็จของคุณคุณจะเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณจะมีพลังงานของคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนะคะคุณจะกล้าที่จะแสดงออกนะคะถึงความมั่นอกมั่นใจ ว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ย จะเป็นผลดีและนะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของคุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะจงให้อภัยกับคนที่คิดร้ายกับคุณจงให้อภัยกับคนที่กดคุณให้ต่ำลงนะท้ายที่สุดแล้วนะเขา จะประสบพบเจอกับปัญหาเองนะคะจิตใจของเขาหม่นหมอง เขาจะเจอสังคมที่ไม่ดีจิตใจของเขาจะดึงดูดแต่พลังงานลบเข้ามาชีวิตของเขาจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะส่วนชีวิตของคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ